And it's not.
การเตรียมตัวก่อนเข้าสัมภาษณ์นะคะ โดยขั้นตอนแรกค่ะ เราจะมีการศึกษาข้อมูลของตำแหน่งงานที่ต้องการค่ะ โดยเลือกตำแหน่งงานที่ต้องการแล้วก็โหวตภายในกลุ่มค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะมีการเตรียมเรซูเม่และเอกสารประกอบการค่ะ โดยจะมีการแบ่งหน้าที่โดยการวางตำแหน่งของผู้ถูกสัมภาษณ์ให้ออกแบบเรซูเม่เป็นของตัวเองค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ จะมีการฝึกตอบคำถามการสัมภาษณ์ค่ะ โดยเราจะมีการนัดฝึกตอบคำถามการสัมภาษณ์นะคะ อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็คือเทคนิคการแต่งกายและบุคลิกภาพที่เหมาะสมค่ะ โดยผู้สนับสนุนจะมีการแจกแจงการแต่งแต่งตัวแต่ละบทบาทค่ะ แต่ละคน
การสะท้อนผลการเรียนรู้นะคะ จุดแข็งและจุดอ่อน แล้วก็ข้อปรับปรุงของตัวเองก็คือจุดแข็งก็คือจะมีการฝึกสื่อสารแล้วก็ตอบคำถามได้อย่างมั่นใจค่ะ แล้วก็ข้อ สอง ก็คือเตรียมตัวให้มากกว่านี้ เช่นการตอบคำถามให้มากขึ้นค่ะ แล้วก็ สาม ก็คือสิ่งที่ให้การสัมภาษณ์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก็คือ หนึ่ง การเตรียมคำถามที่ชัดเจนแล้วก็ตรงประเด็นค่ะ แล้วก็ สอง ก็คือการตอบคำถามแบบปลายเปิด ตั้งคำถามแบบปลายเปิด ช่วยให้เห็นถึงลักษณะแล้วก็การวิเคราะห์ค่ะ แล้วก็ สาม ก็คือการสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายนะคะ ก็คือจะช่วยให้ผู้สัมภาษณ์จะไม่ตึงเครียดจนเกินไปค่ะ แล้วก็สี่ก็คือสังเกตพฤติกรรมนะคะท่าทางแล้วก็การตอบตอบสนองของผู้ที่มาสัมภาษณ์จะได้เห็นถึงความกดดันในสถานการณ์ต่างๆค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะสุดท้ายเทคนิคที่สามารถนำไปใช้ในการสัมภาษณ์งานจริงได้ก็คือ หนึ่ง การวางแผนก่อนเข้าสัมภาษณ์ค่ะ แล้วก็ สอง คือการใช้ภาษากายแล้วก็น้ำเสียงค่ะ
ผู้สัมภาษณ์คุณนฤดีเข้าห้องสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองค่ะพร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมคุณฤดีถึงเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนุชนีมาสแหนะคะ เรียกสั้นๆว่านุชนีก็ได้ค่ะอ่าอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ จบจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ ดิฉันมีประสบการณ์ด้านงานขายและก็บริการลูกค้าอ่ารวมถึงการบริการทำงานร่วมกันเป็นทีมอะค่ะ ซึ่งทำให้ดิฉันจากการทำงานที่ผ่านมานะคะทำให้ดิฉันได้เรียนรู้เรื่องการทำงานอ่าเรื่องการดูแลลูกค้าแล้วก็การบริการลูกค้ารวมถึงการทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะการ การการเปิดร้านอาหารไม่ใช่เพียงแค่การขายของค่ะแต่รวมถึงการดูแลลูกค้าแล้วก็ทำให้ลูกค้าประทับใจค่ะ อ่าถึงแม้ว่าดิฉันจะไม่เคยมีประสบการณ์ ด้าน เป็นผู้จัดการมาก่อนนะคะแต่แต่ดิฉันมีความอ่าเรียนรู้ไวแล้วก็มีความรับผิดชอบแล้วก็มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆค่ะ อ่าเชื่อว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ความสามารถในการสื่อสารจะช่วยทำให้อ่า เอ่อดิฉันบริหารร้านได้ดีขึ้นค่ะ
เป็นเด็กจบใหม่ด้วยใช่ไหมคะมอปัตนะคะอืมใกล้ใกล้ใกล้ร้านพอดีเลยโอเคค่ะแล้วเอ่อคุณนุชมีคิดว่าอะไรคือ อะไรคือความสำคัญคะในการบริหารร้านค่ะ
ค่ะดิฉันมองว่าอ่าการบริหารร้านที่ดีนะคะก็คืออ่ามีความสำคัญ ให้ความสำคัญกับทางลูกค้าแล้วก็พนักงานค่ะถ้า ถ้าพนักงานถ้าลูกค้า ถ้าลูกค้าได้รับการบริการที่ดีแล้วก็อ่าพวกเขาก็จะกลับมาใช้บริการอีกครั้งค่ะและถ้าพนักงานอ่ามีมีความสุขกับงานที่ทำอะค่ะเอ่อเขาก็จะทำให้ร้านดำเนินต่อไปอย่างราบรื่นค่ะ นอกจากนี้การให้การให้กำลังใจกันแล้วก็การสร้างบรรยากาศในการทำงานที่ดีก็การสร้างทีมที่มีประสิทธิภาพแล้วก็การรักษามาตรฐานของร้านนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ
แล้วคุณมีวิธีการบริหารพนักงานภายในร้านยังไงคะ
ค่ะดิฉันก็จะมีการอ่าสื่อสารแล้วก็พูดคุยกับอ่ากับพนักงานอ่าแล้วก็แก้ไขปัญหาทีละจุดนะคะรวมถึงการรวมถึงการ อ่าการพูดคุยแล้วก็ปรับแผนการทำงานด้วยค่ะว่าควรไปเป็นไปตามที่ต้องการหรือไม่ค่ะ
คุณนุชนีใช่ไหมคะ ค่ะ คุณนุชนีมีประสบการณ์ในด้านการบริหารยอดขายหรือไม่คะ
ค่ะแม้ว่าดิฉันจะไม่เคยอ่า บริหารยอดขายโดยตรงนะคะแต่ว่าอ่าดิฉันจากที่เคยทำงานมาค่ะดิฉันก็จะมีจากที่เคยทำทำงานมานะคะดิฉันก็อ่าจะมีการเหมือนเรียนรู้จากงานที่ทำค่ะแล้วก็เข้าใจเทคนิค เทคนิคในการขายเบื้องต้นแล้วก็การนำเสนอโปรโมชั่นหรือว่าการเอ่อการแนะนำสินค้าตามความต้องการของลูกค้าได้ค่ะ แล้วก็จะช่วยเพิ่มยอดขายตรงนี้ด้วยค่ะ
เอ่อคุณนุชนีรับความกดดันในการทำงานได้อย่างไรคะ
ค่ะดิฉันก็จะพยายามแล้วก็เรียงลำดับความสำคัญของงานนะคะแล้วก็อ่าหาและหาอ่าแนวทางแก้ไขปัญหาทีละจุดนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกับทีมแล้วก็อ่า ปรับความปรับแผนหรือว่าอ่าหาแนวทางแก้ไขเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ แล้วก็คุณนุชนีเคยตัดสินใจในเรื่องยากๆในการทำงานหรือไม่คะ
เคยค่ะ ก็คือจะมีประอ่าการรับมือกับลูกค้าที่ไม่พอใจแล้วก็การทำงานกับเอ่อแล้วก็มีเหมือนมีพนักงานที่ไม่เพียงพออะค่ะเราก็จะมีการพูดคุยกับพนักงานถึงอ่าการปรับแผนหรือว่าการอ่าการการทำให้การทำงานเพื่อให้ลูกค้าบริการบริการของเราอะทำให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
คุณนุชมีมีวิธีแก้ปัญหาในหากพนักงานมีวินัยในการมาทำงานสายหรือว่ามาเลทบ่อยอะ
อ่าวิธีการดิลำดับแรกเลยนะคะดิฉันก็จะมีการพูดคุยกับพนักงานก่อนค่ะว่าทำไมมีเหตุผลอะไรทำไมถึงมาสายแล้วก็จะถามอ่าถึงเหตุผลดังกล่าวอะค่ะแต่เอ่อแต่ถ้าเหมือนกับว่าอ่าพนักงานละเลยในหน้าที่จริงๆอะค่ะเราก็จะมีการเตือนด้วยวาจาแล้วก็อ่าเตือนด้วยลายลักษณ์อักษรแล้วก็อ่าให้คำแนะนำหรือว่าให้คำพูดที่ทำให้พนักงานรู้สึกว่า อ่าวินัยในการทำงานการตรงต่อเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
คุณนุชมีมีวิธีแก้ปัญหากับลูกค้าที่ไม่พอใจในการบริการของเราอย่างไรบ้าง
ค่ะอ่าสำหรับอ่าการลูกค้าไม่พอใจก็เนื่องมาจากที่รออ่าอาหารช้าหรือว่าอ่าสินค้าไออาหารมาไม่ตรงกับที่สั่งไว้ค่ะอ่าดิฉันก็จะมีการอ่าฟังรับฟังลูกค้าก่อนแล้วก็มีการขอโทษถ้ามีอ่ามีการเหมือนผิดพลาดดังกล่าวอะค่ะแล้วก็จะนำเอ่อข้อผิดพลาดดังกล่าวมานำมาแก้ไขปัญหาแล้วก็ อ่าทำให้ลูกค้าสร้างสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าโดยเช่นอ่าเปลี่ยนสินค้าใหม่หรือว่าการอ่าให้ส่วนลดในครั้งถัดไปเพื่อทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราใส่ใจในการในการให้บริการแล้วก็อ่าต้องการแก้ไขปัญหาจริงๆค่ะค่ะ
ค่ะ
แบบนี้ก็โอเคแล้ว งั้นคุณนุชมีอะไรอยากฝากทางร้านเราไหมอยากบอกอะไรไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนก่อนเนี่ยอาจารย์มีคำถามด้วย
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
ได้ใช่ไหม
ได้ได้
ได้ได้ค่ะ
เอ่อมีสองคำถามเนาะคำคำถามแรกก่อน <coughs> คุณมีเป็นเป็นคนยะลา
ใช่ค่ะ
สมมุติว่าตำแหน่งผู้จัดการที่สาขาใกล้ๆยะลาเปิดเนี่ยเราวันนี้สมมติเราได้ตำแหน่งที่นี่แล้วสาขาปัตตานีเนาะถ้าเราพบว่าสาขาที่อยู่ใกล้บ้านเราเปิดเนี่ยเรามีความต้องการจะย้ายกลับไปไหม
ค่ะอ่าต้องพูดถึงการ The Forest ที่ยะลานะคะจากที่เอ่อเคยใช้บริการมาค่ะอ่าจะต่างตรงที่คนยะลาจะไม่ค่อยนิยมร้านน้ำชาสักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าจะนิยมเรื่องคาเฟ่มากกว่าถ้าเป็นไปได้ ว่าต้องไปสมัครงานที่ยะลานะคะดิฉันก็รู้สึกว่าก็โอเคนะคะเพราะว่ามันใกล้บ้านแล้วก็ลดระยะเวลาระยะทางในการทำงานและดิฉันก็จะอ่าทำให้คนยะลารู้สึกว่าร้านน้ำชามันมีมันก็มีดีอ่าเท่าเท่ากับร้านคาเฟ่เนี่ยค่ะ
โอเค เราจะรู้ได้ยังไงว่าเมนูแต่อ่าคือแต่ละสาขาก็จะมีความแตกต่างเรื่องลูกค้าเนาะไม่ว่าจะเป็นนราธิวาสสายบุรีปัตตานีแต่ละพื้นที่ก็จะมีความนิยมอาหารไม่เหมือนกันตามที่เราบอกว่าคนยะลาไม่ค่อยกินน้ำชาเท่าไหร่ใช่ไหมถ้าเราจะมีวิธีการรู้ว่าเมนูอาหารอันไหนคนสั่งเยอะแล้วเราจะได้สต็อกวัตถุดิบเยอะเราจะรู้ได้ยังไงว่าสินค้าเนี่ยอ่าอ่าเมนูเนี้ยคนสั่งน้อยข้อดีข้อเสียนะเราเราจะมีถ้าเราทราบข้อมูลตรงนี้ครับเราก็จะรู้ในการที่จะกำหนดสินค้าสต็อกรายงานไปยังคลังกลางว่าส่งสินวัตถุดิบตัวไหนมาถึงเราปริมาณเท่าไหร่และเราจะได้วางกลยุทธ์การตลาดเรามีวิธีจัดการข้อมูลตรงนี้ได้ยังไงว่าเมนูไหนสั่งเยอะเมนูไหนสั่งน้อย
อ่าค่ะในแต่ละร้านนะคะก็จะมีเมนูแนะนำแล้วก็
อืม
เมนูทั่วไปอะค่ะอ่าส่วนมากนะคะอ่าเมนูแนะนำก็จะมีเขียนไว้แล้วอะค่ะว่าเป็นเมนูแนะนำแล้วก็อ่าส่วนมากอ่าคนอ่าคนมาใช้บริการหรือว่าคนคนที่มากินที่ร้านค่ะก็คือจะรู้จะรู้อยู่อยู่แก่ใจว่าแบบอ่ารู้ดีว่าอันเนี้ยอ่าอาหารที่เป็นเมนูหลักนะเมนูเมนูแนะนำของทางร้านนะคะแล้วก็ อ่าเราเราจะมีการเหมือนกับว่าอ่าเตรียมสต็อกไว้ก่อนนะคะไม่ไม่ต้องเยอะมากก็ได้แล้วก็เอ่อเราเหมือนพอพอเรารู้ว่าอาหารอันนี้อะค่ะมันจะมีการอ่าลูกค้าจะจะกินเยอะหรือว่าจะจะซื้อเยอะใช่ไหมคะเราก็จะอ่าเก็บไว้เหมือนแต่ละร้านนะคะมันจะมีการอ่าครัวกลางเขาจะมาเขาจะมาอันนี้เขาจะเอาของมาให้อะค่ะเป็นสองช่วงใช่ไหมคะจะเป็นช่วงกะเช้ากะ กับบ่ายใช่ไหมคะแล้วก็อ่าถ้าช่วงเช้าเรารู้สึกว่าคนเยอะแล้วอะค่ะเราก็จะมีกะรอบบ่ายก็จะมีการอ่าโทรสั่งหรือว่าจัดสต็อกสินค้าไว้ไว้ล่วงหน้าค่ะว่าเออวันนี้คนน่าจะเยอะนะก็เลยแบบประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะคุณนุชมีอยากจะถามอะไรอยากจะฝากอะไรกับร้านของเราค่ะบ้างค่ะ
ค่ะค่ะอ่าอยากทราบว่าทางร้านมีการพิจารณาในการรับอ่าเข้าทำงานนานแค่ไหนคะแล้วก็หนูจะได้ไม่รอจนใจเต้นจนเกินไปค่ะ
ในการพิจารณาอยู่ประมาณสัปดาห์หนึ่งอ่า แล้วก็ การตอบคำถามเมื่อกี้ก็ โอเครู้รู้ลึกรู้จริง
เดี๋ยวถ้ายังไงทางเราจะส่งเมลไป ส่งเมลตอบกลับไปนะคะหวังว่าเราจะได้ทำงานร่วมกัน
ร่วมงานด้วยกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณ